ไหนบอกจะไม่ทำแล้วไง
โอ้โห Profender ก็เขาจัดมา ก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะ Majesty แล้วเรื่องโช้คเนี่ย อ่ะปรับเหมือนเวฟ สำหรับโช้ค Profender ฟิต สำหรับโตโยต้า นี่เป็นไงอันนี้เรามาจากไซมาเจตี้เป็นชุดหน้าครับเราก็สามารถปรับโหลดได้ ไงเอ้ยปรับ rebound มันมีแกนต้องปรับ rebound ได้ด้วยดิ มาพร้อม สปริง สำหรับ รถซิ่ง แดงๆนี้มีใครนะครับ นี่ไง รัดข้อมาเปรี้ยวๆนะครับ นะ อันนี้จัดคู่หน้ามาใส่มาเจตี้เพื่อความ กระชับฉับไว แล้วก็นี่ดูดูงานก่อน เดี๋ยวเสียเครื่องคู่หลังจะตามมาเลยเอาคู่หน้าดูก่อนว่า งานโช้ค Profender เขาเป็นไง เฟี้ยวแค่ไหน แล้วก็ตัวปรับนี่อยู่บนนี้แม่ เดี๋ยวบอกว่าปรับไม่ได้ ให้มาใส่เองครับหลังจากตอนติดตั้ง แม่ ไง อืม บอกแล้วปรับชัด มอเตอร์ไซค์ปรับไงรถมอรถยนต์ก็ปรับอย่างนั้น ไง ของดีที่คนค่อนโลกเลือกใช้โช้คคนไทย Profender ครับ เดี๋ยวใส่แล้วจะพาไปดูว่าหล่อแค่ไหนแต่อันนี้บอกเลยว่า ว่าจะไม่ทำแล้วแต่มาอย่างนี้ก็ต้องให้เขาหน่อย สวัสดีครับ